สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอลุยแหลกอีกเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคน ไปตามข่าวลือกันนะครับ ที่มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งครับว่า มีไม้กลายเป็นหินนะทุกคน และก็ซึ่งไม้ที่กลายเป็นหินนะครับมีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปีกันเลยนะทุกคน ซึ่ง พอมีข่าวลือขึ้นมาแบบนี้ครับ ผมต้องรีบออกจากบ้านด่วนเลยครับเพื่อไปหาคำตอบนะครับว่าสิ่งที่ชาวบ้านได้ล่ำลือกันอะ ไม้ที่กลายเป็นหินครับมีจริงหรือเปล่าครับทุกคน ซึ่งแต่เกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ แต่ผมบอกทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโชคดีจริงๆครับคำที่ชาวบ้านได้บอกครับว่าไม้กลายเป็นหินนะครับเกิดขึ้นจริง นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เห็น กับตาครับว่าไม้กลายเป็นหินจริงๆโอเคทุกคน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะบุกขึ้นไปหาคำตอบครับ ว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูด เป็นจริงหรือไม่จริงครับหน้าตาของไม้100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปีและแปรสภาพกลายเป็นหินครับ หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ สถานที่แห่งวัด วัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีทุกคนลองดูครับอันนี้เรือนไทยสวยมาก แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะ อันนี้นะครับก็ต้องบอกครับว่า หลวงพ่อองค์เก้าครับได้ทำการสร้างไว้นะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับทุกคน ต้องบอกครับว่าบุญ บารมีของหลวงพ่อเนี่ยมา ทางสายสร้างค่อนข้างเยอะครับ นะครับผมก็อยู่สถานที่แห่งวัดวัดหนึ่งในกาญจนบุรีนะครับทุกคน ครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกครับว่า ไม้ที่ว่ากลายเป็นหินนะทุกคนที่ว่ามีอายุนะครับ100 ปี 1,000 ปี 10,000 ปีนะครับ อายุก็คือ ต่ำๆครับยังต่ำสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 ปีนะทุกคน นะครับก็อยู่สถานที่แห่งวัดวัดนี้นะครับก็ต้องบอกครับว่า หลวงพ่อองค์เก้าครับ ได้ ท่านได้เป็นคน นำ เอาไม้ที่ว่าเป็นหินเนี่ยครับ เอาเข้ามานะเอาเข้ามาไว้สถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งคำบอกเล่าของ ชาวบ้านนะครับก็ต้องบอกครับว่ามีเขาเป็นจริงค่อนข้างเกือบจะ 100% แล้วนะทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปดูครับว่า ไม้ที่กลายเป็นหินครับจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนครับ ก็ ไม่เยอะนะที่ว่าจะรู้ครับ อันนี้ผมก็ให้ดูสถานที่วัดนะทุกคนค่อนข้างสวยครับ เนี่ยครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นโบสถ์นะทุกคน นะครับ ร่มรื่นมากๆ ก็ต้องบอกครับว่า วัดกำลังจะเจริญมากๆครับแต่ว่าโชค ไม่ดีครับ โชคร้ายนะหลวงพ่อดันมรณภาพไปก่อนนะครับทุกคน น่าเสียดายมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปดูกันเลย ครับไปครับ โอเคครับทุกคน ตอนเนี้ย ผม บอกทุกคนเลยนะครับว่า ไม้ที่ว่ากลายเป็นหินนะครับมีอยู่จริงนะทุกคน ตอนนี้ครับผมได้เข้ามาอยู่ณจุดไม้ที่กลายเป็นหินแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับลองเข้าไปดูกันเลยครับ นี่นะครับทุกคน นี่ครับอันนี้คือไม้นะทุกคน ไม้ที่กลายเป็นหินนะครับทุกคน ต้องบอกครับว่า อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ว่าผมได้เห็นครับ มันจริงๆครับทุกคนจริงๆเลยครับเนื้อไม้กลายเป็นหินนะทุกคน อันนี้ก็จะมีอยู่2ท่อนนะครับ เนี่ยครับทุกคน เนื้อไม้กลายเป็นหินครับ เป็นสิ่งที่แปลกตามากๆทุกคน ค่อนข้างแปลกตามากๆครับ ถ้าเราตัดเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ออกไปนะทุกคน ผมเชื่อเลยว่า อันนี้คือสิ่งที่แบบว่า ค่อนข้างที่แบบว่าจะอยู่เหนือธรรมชาติเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราตัดทางวิทยาศาสตร์ออกไปนะครับทุกคนแต่ว่าทางวิทยาศาสตร์ผมคิดว่าน่าจะยังพิสูจน์ได้นะทุกคน เนี่ยครับมีอยู่จริงครับทุกคน หน้าตา เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน เหลือเชื่อครับ ต้องบอกครับว่าสีสันก็จะแตกต่างกันออกไปเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะครับผสมกับสีขาวๆนะครับ แล้วก็อาจจะมี ส้มๆแดงๆปะปลายครับ แต่ส่วนท่อนนี้ครับท่อนนี้ก็จะเป็น สีแบบเข้มๆเลยนะครับ ออกแนวแบบม่วงๆดำๆเลยนะทุกคน เนี่ยครับ นี่ครับ สวยงามมากๆทุกคน สวยมากๆครับ โอเคครับทุกคน ต้องบอกเลยนะครับว่าผม อยู่ใกล้ๆกับไม้ที่ว่า กลายเป็นหินนะทุกคน สวยงามมากๆครับ น่าเหลือเชื่อมากๆครับผมไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมีอยู่จริงนะในเรื่องที่ว่าไม้ครับกลายเป็นหินนะ เหลือเชื่อจริงๆครับทุกคน วันนี้เราได้มาเจอครับกับของจริงๆเลยนะ เนี่ยครับ โอ้ สวยมากๆครับ เนี่ยทุกคนดูดิ ไม่คิดเลยนะครับว่า จะมีอยู่จริง ไม่คิดเลยครับ จาก ที่ว่าผมนะครับเข้าไปศึกษามานะ ก็คือเนื้อไม้ครับที่สามารถกลายเป็นหินได้นะครับเกิดจากการที่อยู่ใต้ดินครับจากการกดทับครับทำให้ไม่มีออกซิเจนนะทุกคนก็เลยทำครับให้ไม้นะครับ ฝังตัวอยู่ใต้ดินครับโดยที่การขาดออกซิเจนนะทุกคน บางครั้งครับอาจจะโดนพวกน้ำบาดาลครับน้ำใต้บาดาลนะทุกคน ละลายสารซิลิก้า ครับก็คือ เข้าไปกระจายตัวตามรูของไม้ครับตามรู ตามซอกตามอะไรของไม้นะครับก็เกิด เวลาผ่านไปครับก็เกิดการแข็งตัวครับแล้วก็ยังรักษาสภาพ ไม้นะครับให้ไม่เน่าเปื่อย นะครับแล้วไม้ก็เลยกลายเป็นหินนะทุกคน โอเคครับ ที่ผมรู้คร่าวๆมาก็ประมาณนี้นะ ข้อมูลจริงเท็จยังไงก็ ทุกคนลองเข้าไปดูครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเพราะว่าความรู้แบบนี้ก็ แค่เบื้องต้นครับทุกคนไม่ได้ละเอียดนะ และอีกอย่างหนึ่งนะทุกคนที่ผมบอกครับว่า นอกเหนือจาก วิทยาศาสตร์แล้วครับความเชื่อครับ ก็ยังคงบอกอีกนะครับไม้ที่กลายเป็นหินที่มีอายุเป็นแบบพันๆปีหมื่นๆปีแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มของพวกธาตุกายสิทธิ์นะครับ ทุกคนคือกลุ่มของพวกธาตุเหล็กไหลนะครับใครที่เอาไปบูชาหรือไปไว้หน้าบ้านอะไรเงี้ยครับก็จะเกิดการแคล้วคลาด นะครับก็จะป้องกันภัยก็คือในกลุ่มของ พวกเมตตาความดีอะไรประมาณนี้แหละครับทุกคน นะที่ว่าผมฟัง คำบอกเล่านะครับของชาวบ้านนะครับ ก็เขาก็พูดต่อๆกันมาครับว่าเป็นแบบนี้แต่ว่า ผมก็ จะปล่อยไว้ตรงนี้ผมก็จะไม่เอาไปนะครับผมก็จะไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าก็ให้อยู่กับวัดนี่แหละครับดีแล้ว เพราะว่าบางครั้งครับชาวบ้านเดินทางมาทำบุญครับก็จะได้เห็นนะครับสิ่งที่แปลกตาสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นเหมือนกับผมนะ ก็นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับไม้ที่กลายเป็นหินครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน วันนี้ถือต้องบอกครับว่าเราโชคดีนะทุกคน เราโชคดีนะครับที่ว่าเราได้เจอนะอันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ว่าผมได้เจอทุกคนโอเค เดี๋ยวผมก็จะให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับไม้ที่กลายเป็นหินนะทุกคน อันเนี้ย ผมต้องบอกเลยนะไม้ท่อนเนี้ยนะทุกคน เหมือนกับ โต๊ะมานั่งเลยนะครับ โต๊ะมานั่งครับที่ เขาทำลวดลายทำสีมาครับเหมือนกันเลยนะ แต่ท่อนนี้ครับทุกคนลองดู เนี่ยครับ ไอสาร ธรรมชาติซิลิก้าอะไรเนี่ยครับ มันจะเข้าไปเกาะตามซอกครับตามรูพุนของไม้นะ พอระยะนานๆเข้าครับมันก็จะทำการแข่งตัวนะครับ และก็ยังคงรักษาสภาพ ท่อนไม้ไม่ให้เน่าเปื่อยครับก็เลยกลายเป็นหินนะทุกคน เนี่ยครับความรู้คร่าวๆที่ผมได้รู้มา นี่ครับ สวยมากทุกคน ถือว่าเป็นสิ่งแปลกตาเลยนะครับ ครับทุกคน เราก็ได้เข้ามาพิสูจน์แล้วนะทุกคน ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านครับที่ไม้แปรสภาพกลับกลายเป็นหินนะทุกคนและก็มีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปีพันปีหมื่นปีนะครับ วันนี้เราพาทุกคนเข้ามาพิสูจน์ครับและก็ได้เห็นของจริงๆครับท่อนไม้จริงๆครับที่กลายเป็นหิน คือเรื่องจริงนะทุกคน แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมทางวัดถึงได้เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจครับกับคนที่ ยังไม่เคยเห็นนะครับเรื่องราวของไม้กลายเป็นหินนะทุกคน ครับวันนี้เรามาเจอของจริงครับและก็สวยครับแล้วก็เป็นหินจริงๆทุกคน เหลือเชื่อมากๆครับเกินคำบรรยายนะถ้าเกิดว่าเราตัดแผนกของวิทยาศาสตร์ออกไปครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ พวกวัตถุมงคลได้ครับที่ว่า พระเกจิได้เอาไปทำเครื่องรางของขลังอะไรก็ตามแต่นะครับก็คือจะใช้มวลสารพวกนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น พวก ที่ไปทำพวก วัตถุมงคลได้นะครับหรือไปทำพิธีกรรมอะไรที่ว่าพิธีกรรมที่ ในทางที่ดีอย่างเงี้ยครับผมว่า เนี่ยครับก็อาจจะใช้มวลสารของพวกธาตุพวกนี้ได้ครับทุกคน ก็วันนี้ครับเราก็มาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นได้ค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ข้อมูลจะ ผิดบ้างถูกบ้างยังไงเราขออภัยครับก็คนที่ว่ามีความรู้จริงครับก็เม้นเข้ามาบอกกันได้นะทุกคน โอเคครับวันนี้ภารกิจของเราสำเร็จครับเราหาคำตอบได้สำเร็จทุกคนโอเคครับก็วันนี้ผมครับเอลุยแรกก็ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมไปก่อนครับ สวัสดีครับ